สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับช่อง Kokiiberry Channel เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็เป็นวันไลฟ์สดนะคะ นาริตะไลฟ์ครั้งที่ 26 วันนี้เป็นวันเกิดน้องนาริตะ ก็จะมีการกิจกรรมการเป่าเค้กนะคะ พี่น้องคะ Happy Birthday หลานนาริตะนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ คือเมื่อกี้นะคะ หนูก็ขึ้นเวทีแล้วทีเนี้ยคือหนูก็ต้องขอโทษ FC ทุกคนนะคะ ที่แบบหนูลืมเนื้ออีกแล้วนะคะ หนูแบบผิดพลาดอีกแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่หนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นที่สุดก็คือการลืมเนื้อ เพราะว่าอย่างน้อยเราก็ควรที่จะเป๊ะเนื้อสินะ แต่ว่าวันนี้เราไม่เป๊ะนะคะ หนูก็ต้องขอโทษ FC ด้วยค่ะเด้อแบบ คือหนูอ่ะไม่อยากโทษผู้ใดเลย หนูอยากโทษตัวหนูเองว่าหนูอ่ะแบบเตรียมตัวมาไม่ดีเองนะคะ คือสคริปต์ในการร้องเพลงแต่ละครั้งเนี่ย ก็มันก็จะมีเพลงใหม่ที่เราส่ง แล้วก็จะมีเพลงเดิมที่เราเคยร้อง ไม่ว่าจะเป็นรอบก่อนหรือว่ารอบไหนก็ตามเพลงที่เราเคยร้องหรือว่าอาจารย์นักดนตรีเล่นได้อยู่แล้วนะคะ ก็จะเอามาสลับกันร้องแต่ละคนอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งเพลงนั้นก็คือมันเป็นเพลงบ่ายเบิงนะคะ ซึ่งมันเพลงที่ไม่ค่อยยากหรอก แต่ว่ามันก็แอบทำให้หนูสับสนนิดนึง แล้วไม่ได้ซ้อมเลย เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ซ้อมเลยในรอบนี้นะคะ ก็คือปกติแล้วเราไลฟ์สดแต่ละครั้งนี่เราจะมีการซ้อม 2 วันก่อนไลฟ์สดอยู่แล้ว แต่เพลงนี้ไม่ได้ซ้อม เพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มาในสคริปต์ใหม่ล่าสุด ก็คือเป็นสคริปต์ที่จะโชว์วันนี้ก็เลยมาในสคริปต์ ซึ่งหนูก่อนที่จะถึงวันโชว์ หนูเข้าใจผิดว่าหนูจะได้ร้องเพลงกดจุด กดจุดให้น้องแนงสินะ หนูเข้าใจผิด ซึ่งหนูก็ไปเตรียมตัวเพลงนั้นมา ซึ่งมาวันนี้ คือมันก็ไม่ได้รู้หน้างานเป็นหรอกค่ะ มันก็รู้ก่อนหน้างานอยู่แล้ว มันรู้ประมาณช่วงเที่ยงช่วงบ่าย แต่ว่าคือหนูอ่ะกับกดดันเจ้าของน้ำหลายๆอย่าง หนูก็เลยลืมเนื้อ คือ FC หลายคนก็เข้าใจก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ แต่ว่าหนูก็ยังรู้สึกผิดในใจอยู่ดี เพราะมันเพลงที่ไม่ได้ยาก แล้วก็เป็นเพลงที่เราเคยร้องมาแล้วรอบนึง แต่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ามันห่างหายไปหลายรอบแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนูบ่ได้ซ้อมใส่นักดนตรีเลย เพราะว่านักดนตรีก็อาจารย์นักดนตรีมันก็ขึ้นบ่ได้คือกันนะคะ เพิ่นก็ยังหาหม้องขึ้นบ่ได้ เพิ่นก็แบบว่าคุบเอากันคือกันนะคะ หนูก็ได้คุบเจ้าของพี่หมีก็ได้คุบหนูเอาซื่อๆก็ต้องขอบคุณพี่หมีด้วยนะคะ ที่ช่วยชีวิตหนูไว้ เพราะว่าหนูอ่ะคือหนูเสียใจด้วยพี่น้อง หนูเสียใจที่ว่าแบบ คือเราแต่ละรอบเราก็ร้องไม่กี่เพลงอ่ะ แล้วก็ร้องแค่ 3-4 เพลงอย่างเงี้ย คือมันเพลงไม่เยอะ แล้วมันก็มีเพลงใหม่แค่เพลงเดียวแต่ละรอบ ซึ่งเพลงเก่ามันก็เป็นเพลงที่แบบว่า ควรจะเป็นเพลงที่แบบเฮ้ยมันอาจจะเข้าปากเข้าได้แล้วสินะ แต่ว่าหนูก็กลับกลายเป็นว่าทำไมหนูลืม แล้วหนูลืมสอง มันเป็นเพลงร้องซ้ำร้องวนสองรอบ ซึ่งขณะรอบแรกหนูลืม รอบสองหนูก็ลืมอีก ซึ่งหนูได้รู้สึกว่าแบบ หนูรู้สึกผิดนะคะพี่น้องคะหนูรู้สึกผิดอีหลีหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่หนูไม่อยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ แต่ก็จะเหลือรอบเต้ยลานะคะเนี่ยต่อจากนี้ก็จะเหลือรอบเต้ยลา เป็นเพลงใหม่ที่หนูเพิ่งส่งไปก็คือเพลงพญาคันคาก ซึ่งเพลงไหนก็ตามที่หนูส่งไปเอง เป็นเพลงใหม่ที่หนูส่งไปเอง หนูก็ต้องเตรียมตัวให้มันเป๊ะอยู่แล้ว ซึ่งหนูก็พยายามหวังว่ามันจะไม่ลืม ซึ่งแต่ละไลฟ์สดเนี่ยแต่ละครั้งเนี่ยมันก็จะไลฟ์อาทิตย์ละครั้งเนาะทุกวันเสาร์เวลาสอบมันก็น้อย เวลาแกะเพลงมันก็ค่อนข้างที่จะน้อย ซึ่งหนูก็เป็นคนที่สมองความจำบ่ค่อยดี พูดตรงๆเลยว่าหนูเป็นคนที่บ่ได้ว่าสิจำเนื้อเพลงได้ดีขนาดนั้นนะคะ บางเพลงสิหนูก็เปลี่ยนเนื้อไปเองเด้พี่น้อง พี่แพรวก็บอกหนูอยู่ อย่างเช่นเพลงรักพังหลังสงกรานต์จังซี้มันจะมีท่อนหนึ่งบอกว่า เมื่อตอนแลงๆแย้บดแดงอยู่หัวดอนมันบอกหนูน่ะร้องสิแต่ว่าพี่แพรวบอกหนูว่า คือต้นฉบับมันร้องว่าเฮาต้อยแมงแคงแย้บดแดงอยู่หัวดอนไอ้เว้าเป็นตอนละเล่นโตบ่ลืมนางจังซี้บ่พี่น้องคือมันจะประมาณนั้น ซึ่งหนูก็ร้อง หนูก็เปลี่ยนเนื้อให้เขาไปสินะ หนูก็เลยรู้สึกว่าอ๋อหนูจะจำให้มันขึ้นใจว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ ซึ่งมาตกมารอบเนี้ย หนูก็ยังผิดพลาด คือทุกๆไลฟ์สดทุกรอบหนูจะมีข้อผิดพลาดตลอด ซึ่งหนูพยายามปิดจุดบอดตัวเอง เพราะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้เสียงดี แล้วหนูก็ไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพ หนูก็จะพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่า อย่างน้อยเราก็มีความมั่นใจ มีความกล้าแสดงออก แล้วก็อย่างน้อยเราก็อยากจะแม่นเนื้อ อยากจะแบบทำให้มันพริ้วสินะ ให้มันแบบราบรื่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วหนูอ่ะ ก็มาตกมาตายแบบด้วยข้อผิดพลาดที่มันแบบแล้วพี่น้องคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ คือก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามา คือมันก็ไม่ได้เป็นข้อผิดพลาดอะไรที่ร้ายแรงหรอก แต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูไหลจักรอบแล้วก็บ่รู้อะซึ่ง10กว่ารอบก็ว่าได้ขึ้นเวทีจนเราไม่ตื่นเต้น จนเราแบบไม่ตื่นเวที จนเราแบบชินกับมันแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเฮาน่ะก็ยังมีข้อผิดพลาดแม่พี่น้องเข้าใจบ่ซึ่งหลายๆคนก็รุ่นพี่หลายคนก็บอกหนูอยู่ว่ามันก็เป็นอย่างนี้แหละเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันเป็นไลฟ์สดแบบเนาะมันไม่ได้แบบว่า เป็นอันนี้งานประจำอะไรอย่างงี้มันก็จะมีการแบบผิดพลาดกันบ้างเนาะหนูก็พยายามให้กำลังใจตัวเองอยู่เพราะว่าหนูเหลือขึ้นเต้ยลา หนูก็จะร้องเพลงใหม่นะคะเพลงพญาคันคากของคุณแม่จินตหรา พูนลาภนะคะก็จะร้อง หนูคิดว่าหนูจะทำให้ดีที่สุด หนูจะบ่ลืมบ่ลืมให้ได้เพราะว่าตอนซ้อมพญาคันคากเนี่ยหนูซ้อมบ่อยที่สุดนะคะ คิดว่าน่าจะแม่นอยู่เพลงนี้ แต่ก็ยังเหลือใจเจ้าของ แต่ว่าก็เฮาก็ต้องมองในแง่บวกว่าเราไม่ได้ซ้อมด้วยแหละ ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ซ้อม อาจารย์นักดนตรีก็ไม่ได้ซ้อมสินะ มันก็เลยจะเป็นฟีลแบบว่า ไปด้นสดหน้างาน แต่เราก็อาศัยความห้าวความมั่นใจของเราสินะพี่น้อง หนูก็ เหลือสุดท้ายแล้วหนูก็ว่าได้คำเดียวว่าหนูเหลือใจเจ้าของ เพราะว่านั่นแหละพี่น้องหนูอ่ะเป็นคนที่พยายามหาจุดบอดตัวเอง แล้วซึ่งหนูก็เจอหลากหลายอย่างมาก ซึ่งบางอย่างมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะแก้ไขได้เลย อย่างเช่น จะแก้ไขไม่ให้เสียงไหล มันก็แก้ไม่ได้นะพี่น้อง แบบใครบ้างที่ คือเขาเรียกว่าอะไรวะมันต้องมีเทคนิค มีประสบการณ์ ซ้อมบ่อยๆ อย่างสินะ มันก็จะแบบว่าเฮ็ดให้เสียงเราบ่ไหลเนาะ แต่ว่าพูดถึงว่าหนูอะบ่แม่นว่ามื้อนี้เสียงไหล มื้ออื่นสิเฮ็ดให้เสียงบ่ไหลอะ ก็เป็นเรื่องที่ยาก ไม่งั้นก็บนโลกใบนี้ก็จะมีแต่คนร้องเพลงเพราะไปหมดถูกไหมคะ ซึ่งนั่นแหละมันก็ต้องใช้เวลา แต่หนูไม่ได้มีปัญหาเรื่องตรงนั้น หนูมีปัญหาเรื่องที่ว่าแบบ เราร้องด้วยความมั่นใจออกไปหน้าเวทีนะพี่น้อง แล้วหนูไปบ่เป็นแล้วหนูช็อก ช็อกหยุดเลย ช็อกหยุด แล้วบัดนี้น่ะ ดูหน้าลาเด้ จะขึ้นยังไงต่อจั่งซี้นะ แต่ว่าก็อย่างว่าล่ะพี่น้อง ให้ยังมีโอกาสแก้ตัวอีกหลายรอบนะคะ หนูก็จะพยายามเฮ็ดให้มันดีที่สุดนะคะ พี่น้องคะ ก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่แบบว่า คือยังไงอะ คือยังน่ารักกับหนูเสมอนะคะ คือแบบให้กำลังใจให้พลังบวกที่ดี ให้แบบความคิดแบบ คือไม่ให้เราเสียใจอะพี่น้องคะ หนูก็ดีใจตรงนี้ ดีใจอีหลีนะคะ แล้วก็เวลาไลฟ์สดซ้อมอะไรอย่างงี้นะคะ หนูก็เห็นทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจอะไรอย่างงี้ คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็มี FC มาคอมเมนต์นะคะ หลังจากที่มาจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ มี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาคอมเมนต์บอกว่าตามมาอะไรอย่างงี้เนาะ ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณนะคะ สุดท้ายนี้เราก็บ่รู้ว่าสิกล่าวคำว่าอิหยังออกจากคำว่านอกจากคำว่าขอบคุณ เพราะว่าหนูอะไปสาวน้อยพี่น้องคะหนูสิเว้าให้ฟัง มื้อไปสาวน้อยน่ะ หนูกับน้ำตาลก็ถูกติมาอยู่ว่าบ่ค่อยมองกล้อง แล้วก็คุยกันจั่งซี้นะนู่นนี่นั่น อันนี้หนูก็ยอมรับว่ามันก็เป็นเรื่องจริง ซึ่งหนูก็พยายามปรับ แล้วหนูขึ้นไปรอบเมื่อกี้หนูก็คือแบบพยายามจะไม่คุยกับคนอื่น พยายามแบบสร้างความมั่นใจเราสวยเราคือแบบ คือนักร้อง เราต้องแบบมีความมั่นใจให้คนผู้ชม entertain นู่นนี่นั่น หาคำเว้ามาเว้าลูกเล่นนู่นนี่นั่น พยายามนะพี่น้องหนูก็พยายามคือกันนะคะ ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกคนอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวหนูขอเตรียมตัวไปขึ้นรอบต่อไปนะคะพี่น้องคะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ kokiiberry ด้วยนะคะ วันนี้ kokiiberry ขอลาไปก่อนนะคะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะไลฟ์สดรอบหน้าให้กำลังใจกันนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ วันนี้ kokiiberry ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ